สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมนะครับ นาของเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ VPlanta นะครับ ซึ่งใช้มาหลายคราวแล้ว แล้วก็รอบนี้นะครับ เป็นรอบที่เริ่มทำใหม่ เราได้มีโอกาสมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ในเขตของอำเภอกงไกรลาศนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้าของนากันครับ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับว่า มีความประทับใจรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้ใช้ VPlanta แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางคุณพี่นะครับ คุณพี่มาเลศนะครับ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวมาเลศผ่องใสค่ะ บ้านเลขที่101หมู่7ตำบลไกรนอกอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ฉันทำนาอยู่60ไร่ใช้วีแพนต้าทั้งหมด แทนการใช้ยาจับใบ เร่งประสิทธิภาพใช้ตั้งแต่ฉีดยาเพี้ยไฟขมรอบ2ได้เลยอ่ะ ฉันใช้มาตลอดเลยใช้มาทั้งหมด3ปีเข้าปีที่4แล้วจ้ะ
ก็คือใช้ติดต่อกันมา
บางครั้งแฟนน่ะ ใช่บางครั้งแฟนไปฉีดยา ฆ่าหนวดปลาดุก
ครับ
เข้า ตายกับหมดเลยนะแปลงนู้นน่ะตายกับหมดเลยคราวนี้ฉันปล่อยน้ำทิ้งแล้วเอาวีแพนต้าฉีดล้วนๆเลย แต่กอมาใหม่เหมือนข้าวที่หว่านใหม่เลย
โอ้โห
เหมือนข้าวหว่านใหม่เลยแล้วเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาแปลงนู้น
ครับ
ประมาณ7งานอ่ะ7งานไม่ถึง2ไร่นะ
ครับ
ฉันไม่เคยทำอะไรเลยฉีดวีแพนต้าไป2รอบ
ครับ
รอบ1เดือนรอบ2เดือนเพราะว่าน้ำมันท่วมเหลือข้าวแค่นี้ไงเราก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้
ครับ
ก็เลยฉีดวีแพนต้า2บิ้งฉันได้180ถัง
อ๋อ
ไม่ถึงตันแต่ก็เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไง
ครับ
ฉีดแต่ยาอย่างเดียวฆ่าแมลงก็ไม่ได้ใส่ใส่แต่วีแพนต้าอย่างเดียว
ใส่แต่วีแพนต้าอย่างเดียวเลย
เพราะว่ามันไม่มีหนอนมันไม่มีเพี้ยอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ
เราก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
จ้างโดนเขาฉีดวีแพนต้า อย่างเดียวเลย
ครับเดี๋ยวให้พี่มาเลศพามาเดินชมแปลงฝั่งทางนี้หน่อยครับแล้วก็
จ้านี่จ้ะ
อัดวิดีโอเลยนะครับ
ได้เลย ใช้จริงใช้มาเข้าปีนี้ปีที่4แล้ว
ก็ อันนี้คือเป็นผู้ใช้จริงๆ
ใช่ตั้งแต่ซองขนาดเนี้ยซอง
นะครับ ครับ
รุ่นเก่าเลยอ่ะ
ก็คือตอนแรกเนี่ยครับ VPlanta จะเป็นซองรุ่นเก่าจะเป็นซองสีทองแบบสั้นนะครับแต่ปัจจุบันนะเปลี่ยนมาเป็นซองยาวก็คือเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะซองแบบนี้นะครับ
แต่ที่แรกเราเป็นซองสั้น
ประสิทธิภาพเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิม ยาจับใบไม่ต้องใช้จากใช้ปุ๋ย
<laughs> ครับ
นา10ไร่ใช้ปุ๋ยไป8ลูกตอนนี้เหลือ6ลูกงวดที่แล้วรอบนี้เหลือ4ลูก
ครับ
ข้าวเหมือนเดิมเขียวเหมือนเดิม
ครับแล้วผลผลิตเป็นไงครับ
10ไร่ยัง แต่ก่อนใช้ฮอร์โมนทั่วไปนะ ใช้อยู่ได้อยู่ประมาณ7 8 7เกวียน8เกวียน9เกวียน
ครับ
แต่ตั้งแต่ใช้วีแพนต้าก็11มั่ง10 มั่ง
โอ้โห ก็คือ ได้ เท่ากับนาที่ทำเลยหรือมากกว่าได้วยซ้ำ
จ้า
นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่พึงพอใจเลย
พึงพอใจก็จะใช้ไปเรื่อยๆ
นะครับ
จนกว่าบริษัทจะยังขายจ้ะ
ครับ เดี๋ยวให้คุณพี่มาเนี่ยยืนตรงนี้เดี๋ยวมันคืนตรงนี้จะได้สะดวก
จ้ะ ดูต้นข้าวได้เลย การแตกกอการแตกราก
ครับ ดึงให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยจะล้างให้ดูได้เลย เขาจะ เนี่ยรากเขาจะเป็นแบบนี้เลยรากขาว
อ๋อ
เนี่ยเขาจะกินอาหารได้ใหม่พอเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บรากฝอยเขาก็จะเยอะเนี่ยรากเขาก็จะยาวแบบนี้
ครับ
เป็นต้นข้าวต้นหนึ่งอ่ะจะแตกกอประมาณนี้เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยแตกกอประมาณนี้
อ๋อ ครับ
เนี่ยอันนี้ใช้รอบที่2แล้ว
ฉีดไป2 รอบ
จ้ะ
อันนี้ข้าวอายุเท่าไหร่ครับ ตอนนี้
50 วัน
50 วันแล้วนะ
มันเป็นข้าวกข61
ครับ กข61
กข 61ข้าวได้50
ครับผม
วันเนี่ยการแตกกอแตกราก
ครับ
รากฝอยเขาจะเยอะมากรากเขาก็จะยาวลึกกว่ารากธรรมดา
ครับ
ธรรมดาจะมีแค่เนี้ย
อ๋อครับ
แล้วปลายใบเขาจะแดงนะ
ธรรมดาคือ ใบจะไม่สมบูรณ์
แล้วน้ำค้างเยอะเขาก็จะไม่งอมไม่อะไรเขาก็จะตั้งของเขาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อก็คือมีความแข็งของต้นใบตั้ง
ใบตั้ง
ครับ
รอบที่แล้วลมมาแรงเขาก็ไม่ล้มนะ
อ๋อครับ
แต่ไม่ว่าจะเป็นกข57กข61หรือว่าแจสมินเขาก็จะไม่ล้มของเขาล้มกันนาเจ้านู้นเจ้านู้นเขาก็ล้มกันแต่เจ้านี้ไม่ล้ม
อืมครับ
ไม่ล้ม จะมีเอ็นโชยๆมั่งเป็นบางปะเป็น บางที่นาเรา โลม
ครับ
นาเราหลมนาเราแฉะแต่ถ้าพื้นแห้งเราไม่เป็นไร
ครับ อืม
เขาก็จะเอ็นเอนิดๆเนี่ยคือรากของเขา ดูได้เลย
อ๋อครับ
เนี่ย
กินอาหารดี
กินอาหารได้ดีเนี่ยเขาจะแตกรากฝอยเยอะ
ครับ
แตกรากเก่ารากเก่าก็เน่าไปรากใหม่เขาก็จะแตกมาได้กินอาหารพอเราหว่านปุ๋ยเปลวบางๆไปเขาก็จะกินเลย
อืม
เราฉีดยาใบเขาก็รับเลยใบเขาก็จะไม่ไหม้
ครับ
น้อยแย่ที่จะไม่มีใบจุดสีน้ำตาลเชื้อราเขาก็จะไม่มี
ครับ อืมถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีเลยนะครับ
แต่ก่อนเคยใช้พวกยาเชื้อราซองเป็นซองเนาะซองละ 200 กว่าบาทเดี๋ยวนี้ไม่ใช้
ครับ ครับ อ๋อไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลย
ครับ
ยาฆ่าแมลงเคยใช้10 ไร่เคยใช้ขวดหนึ่งตอนนี้ใช้อยู่ประมาณ700ถึง800 ซีซี
อ๋อครับ
แต่มันก็ใช้ยังใช้อยู่
ก็คือยังคงใช้อยู่แต่สามารถลดปริมาณได้นะครับ
แต่ ลดได้เยอะแต่ เจ้าข้างกันเขามีหนอนกิน
ครับ
ของเราไม่มี
อ๋อครับ
บางครั้งที่ว่าข้าวสมบูรณ์แบบเนี้ยจะไม่ฉีดจะฉีดยาฆ่าแมลงนิดนึงแล้วก็บีเพนต้าแต่เราไม่ได้ใช้สารจับใบนะ
ครับ
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใส่สารจับใบ
ไม่ใส่
ฉีดวีแพลนต้าลงเลย
ลงเลยฮอร์โมนสารจับใบเชื้อราในตัว
อืมครับ อืมครับ
ในตัวได้หมด
ครับผม
จ้ะ
นะครับอันนี้ก็ เป็น ประสบการณ์ตรงนะครับ จากทางของคุณพี่มาเลศนะครับ เจ้าของนานะครับ แล้วก็ได้ใช้ติดต่อมาเป็นระยะเวลาหลายคราวนะครับทีนี้อยากจะให้ทางพี่มาเลศเนี่ยพูดกับเกษตรกรที่ได้ชมอยู่นะครับ
ค่ะ จ้าคนที่ยังไม่ได้ใช้ลองได้เลยนะจ๊ะลองเลยลองแปลงเล็กๆก่อนอย่าเพิ่งไปลองแปลงใหญ่ถ้าไม่เชื่อใจเราลองแปลงเล็กก่อนพอได้ผลดีขึ้นค่อยไปทดลองแปลงใหญ่ ให้เปิดใจใช้เราก่อนให้เปิดใช้ดูว่าข้าวเราเป็นยังไงถ้าคุณไม่มั่นใจคุณใช้แปลงเล็กเราก่อน
ปกติฉีดหนึ่งรอบเก็บเกี่ยวเนี่ยฉีดกี่รอบ
สาม
ฉีด3 รอบนะ
ถ้าไม่มีแมลงรบกวนสอง
ถ้าไม่มี2นะครับ
แต่หน้านี้ที่ขีด3 รอบเพราะว่าเที่ยวแรกมันเป็นเพลี้ยไฟหลังจากฉีดยาคุมแล้วไล่น้ำใช่ไหมข้าวได้20
ครับ
วันแล้วมันจะมีเพลี้ยไฟตอนนี้ข้าวเราได้50 วันเราฉีดรอบที่สอง ถ้าไปฉีดอีกทีนึงก็โปรยรวงเลยตั้ง นี่ตั้งพร้อมแล้ว
อ๋อครับผม
แต่ถ้าพูดถึงว่าข้าวเราไม่เป็นอะไรเลยเราก็ฉีดรอบ1
ก็
เดือนเราไปฉีดข้าวกระลำเรื่องตั้งท้องแล้วก็โปรยรวง3
ครับ
รอบจบ
โอ้3 รอบจบเลยนะครับก็
ยาฆ่าแมลงเคยใช้10 ไร่เคยใช้อยู่ที่ 5,000 ตอนนี้เหลือ 2,000 กว่าบาท
อ๋อลดต้นทุนไปอีกนะครับ ก็
จริงๆใช้จริงๆ
เป็นทางเลือกในช่วยลดต้นทุนในเกี่ยวกับ สารเคมียาฆ่าแมลง
สารเคมีปุ๋ย
ปุ๋ยด้วย นะครับ
จ้ะ
ก็วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับทางคุณพี่มาเลศด้วยนะครับที่ได้ให้มาเยี่ยมชมแปลงนะครับแล้วก็ได้มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริง
ค่ะ จ้ะ ผู้ใช้จริงจ้ะ
นะครับแล้วก็ติดตามผลลัพธ์นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเราก็จะมาติดตามแปลงอีกถ้าเราได้มีโอกาสมาที่สุโขทัยอีกนะครับแล้วก็
จ้ะ
มาขอชมอาจจะเป็น ช่วงเก็บเกี่ยวหรือช่วงไหนเดี๋ยวเรามารอติดตามกันในช่วง EP ต่อไปนะครับก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเกี่ยวกับผลลัพธ์รีวิวการใช้วีแพลนต้าของเรานะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แพนต้านวัตกรรมขั้นสูงเพิ่มผลผลิตใช้ได้กับพืชทุกชนิดปลอดภัยไร้สารเคมี